สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เช็คคำตอบโบว์ เมลดาพูดแล้วปมมิกโพสต์ข้อความดราม่า โบว์ เมลดาตอบแบบนี้ นางเอกมาแรงโบว์ เมลดาเปิดใจความสัมพันธ์อเล็กธีรเดชยังไม่ใช้คำว่าแฟนทุกอย่าง แค่เพิ่งเริ่ม วอนอย่าคาดหวัง เผยโมเมนต์ควงกินข้าวบอกมีหวานหวานบ้างตามแบบคนคุยคุยกัน แต่โฟกัสที่กินข้าวกันมากกว่า ที่ไม่ลงรูปคู่ก็เพราะว่าถ่ายรูปกันคนละมุม เพราะตนน่ารับแสงด้านนี้ ยิ้มรับฝ่ายชายถ่ายภาพดี ปัดตั้งแต่เปิดตัวก็สาดความหวานไม่หยุดเลยล่ะค่ะตอนนี้ยังไม่ใช้คำว่าแฟนในสถานะคนคุยกันไปก่อน ขอค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ส่วนประเด็นชาวเน็ตจับคนเก่าเปรียบเทียบคนใหม่ ลั่นห้ามความคิดใครไม่ได้ เพราะตัวเองเป็นบุคคลสาธารณะด้วย เปยระวังคำพูดจะกลายเป็นเงิน กับโบไม่เป็นไร แต่หากเป็นคนอื่นก็คงฟ้องไปแล้วค่ะ ส่วนเรื่องมิกค์ ทองระย้าโพสต์คำตัดพ้อว่า เบื่อจังผมก็อยู่ของผมเฉยๆนะ ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกนะครับ สาวโบเผยว่าจริงๆไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้ว ตนขอไม่ยุ่ง เพราะไม่ได้ติดตามนานแล้ว ให้เป็นเรื่องของพี่เขา จริงๆอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้ อาจจะเป็นละครก็ได้ ตอนแรกไม่เห็นด้วย แต่มีคนบอกว่าให้เข้าไปดู ก็อ๋ออาจจะโปรโมทละครหรือเปล่า ตอนนี้โบขออยู่กับปัจจุบัน อะไรที่มันแฮปปี้ก็อยู่กับมันค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก YouTube New Plus และแหล่งข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ